เลยครับผมได้แล้วแทงมาให้มหาเทพไปเบกอ้าวดูเลยมหาเทพให้กับมาซิยาวมาซิยาวยิงเรียบร้อยครับผมนำไวฮะเกมนี้ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Ball JanTaKong นะครับผมก็มาต่อจากเกมที่แล้วนะครับผมหลังจากเราเปิดบ้านชนะอาร์เซนอลไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นัดนี้นะครับผมเราก็จะไปเยือน King Power Stadium ของ Leicester City นะครับผมหรือฉายาจิ้งจอกสยามนะฮะก็ก่อนอื่นเรามาดูทาง message นะครับผมก็จะบอกประมาณว่านักเตะไปตีทีมชาติถือว่าเป็นเกียรติยศอันยอดเยี่ยมของนักเตะอะไรประมาณนั้นนะครับผมก็ทีมชาติก็ยังไม่เกี่ยวกับเรานะครับก็ยังไม่ต้องไปสนใจนะฮะ มาดูในเกมกันนะครับผมนัดนี้ก็มีมาริโอมาซุคินะครับผมทางเลสเตอร์นะฮะเจอกับทีมเก่านะครับผมแหม แล้วก็ทางเราก็มีแฮร์รี่แม็กควายครับเจอทีมเก่าเช็คเช่นเดียวกันนะครับผม ดูลูกนี้ครับเลสเตอร์บุกมาทางซ้ายของเรานะครับว่ายังไง แบรนดอนวิลเลียมเข้าไปไม่ไหวนะครับผมไม่มีความแข็งแกร่ง แล้วมาคาร์ฟอร์ดแม่ ขยันฮะทีมมาให้มหาเทพมหาเทพ จ่ายด้วยซ้ายให้อองโตนี่มักซิยาวดูเลยครับผม มักซิยาวใช้ skill หลบไปแล้วโดนทำฟาวอาจารย์โอ้โหไม่ว่าอะไรครับ เอาแล้วมันสุขิตได้บอลจังหวะนี้มันสุขิตลุนมามันยังไงมันสุขิตยิงโอ้โหไปชนเสาครับเกือบไป เคลียร์ออกมาครับซาก้ามักซิยาวครับมักซิยาวมาทางซ้ายเข้ากลางให้แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดปั่นไปติดนะครับผมมหาเทพยังได้บอลอ้าวแต่ล้ำหน้าไปแล้วครับมหาเทพเวลเบก มักซิยาวมักซิยาวให้กับมหาเทพมหาเทพคืนมักซิยาวครับทำชิงหนึ่งสองแล้วแทงให้มหาเทพโอ้โหมหาเทพไม่ได้อีกแล้วครับเอาเก็บบอลได้ครับแมนยูแรดฟอร์ด ให้แดเนียลเจมส์ข้างบนเจมเจมให้ มาที่แรดฟอร์ดปั่นด้วยขวาโอ้โหไม่ตรงกรอบครับ มาทางซ้ายอีกแล้วครับเลสเตอร์ซิตี้ฮาวิบานฮาวิบานเปิดมามาสุคิดได้มงอือหือไม่ตรงกรอบเช่นเดียวกันครับจะมงใส่ทีมเก่าเลยฮะมาสุคิด เลสเตอร์มา เจอแบรนดอนวิลเลียมครับสวยงามแบรนดอนวิลเลียมกระชากไปฮะ ยังไม่จ่ายนะครับผม วิลเลียมให้มักซิยาวมักซิยาวตอกส้นให้แรดฟอร์ดถึงนะครับผม ไปด้านบนวันวิสาก้าเติมแล้ววันวิสาก้าเปิดเลียดแล้วมหาเทพได้แล้วยิงโอ้โห ยิงไม่ดีนะฮะ มักซิยาวคืนหลังให้วิลเลียมครับแล้ววิลเลียมเปิดไปติดครับโอ้โหเข้าทางเลสเตอร์ครับอดเลยครับจังหวะนี้มหาเทพยิงไม่ดีนะฮะ มักซิยาว แทงให้มหาเทพมหาเทพใช้ความแข็งแกร่งเบียดไป สวยครับผม หนีซูยอนชูได้หรือเปล่าไม่ได้ครับคืนหลังแล้วเคลียร์ออกไปครับหมดเวลาครึ่งแรกเลยครับผมเลสเตอร์กับแมนยูนะฮะ แหมมหาเทพมีโอกาสยิงนะครับแต่ยิงไปติดเซฟผู้รักษาประตูนะฮะยิงไม่ดีด้วยส่วนหนึ่งนะครับ บริสกาให้เดนเนเจมเดนเนเจมให้มักซิยาวถึงแล้วมักซิยาวจะง้างตียิงไม่ได้ครับผมล้มไปแล้วผู้ตัดสินก็ไม่ว่าอะไรเช่นเคยนะฮะ อ้าวเข้าทางมหาเทพไม่ได้อีกแล้วครับผมซูยอนชูมาดักมาได้แต่แมนยูยังได้บอลครับที่เดนเนเจมเดนเจมแทงให้มหาเทพเวเบกมหาเทพเวเบกไม่ทันนะครับเสร็จซูยอนชูเคลียร์ออกมาอย่างได้ครับแมนยูวานบิซาก้าแจ็คกิลิชกิลิช ให้แรดฟอร์ดแรดฟอร์ด ให้มักซิยาวมักซิยาวคือแรดฟอร์ดแล้วแรดฟอร์ดให้มหาเทพมหาเทพเสียบอลครับผมโอ้โหเกือบไป แมนยูได้บอลครับมักซิยาว รอแรดฟอร์ดเติมมาทางซ้ายครับแรดฟอร์ดใช้ความเร็วกระชากหนีริคาโดเปเรล่าไป แล้วมักซิยาวเปิดเดนเนเจมมงไม่ตรงกรอบครับโอ้โหเป็นไปได้ยังไง แรดฟอร์ดมักซิยาวมักซิยาวให้กับสมอลลิงทางซ้ายสมอลลิงเปิดแล้วมหาเทพไม่ได้มงครับผมแมนยูยังเก็บบอลได้แจ็คกิลิชง้างตีนยิงไกลแล้วโอ้โห เบาไปหน่อยครับเข้ามือผู้รักษาประตูอย่างง่ายดายแล้วเลสเตอร์จะสวนนะครับผมมาทางฮาวิบานครับผมขวายังไง ซาก้าทำดีครับผมแล้วจะสวนวอนบิซาก้ากระชากขึ้นไปเองครับผมกระชากขึ้นไปเอง ยังไม่จ่ายครับ แล้วให้ที่เดนเนเจมเดนเนเจมโล่งๆเดนเนเจมยิงไปติดโอ้โหไม่ตรงกรอบครับเตะมุมนะครับผมปอป็อกบา
No.
วิ่งมาเปิดมักซิยาวไม่ได้มงครับแล้วแจ็คกิลิตเก็บบอลได้แจ็คให้ให้กับเจมเจมไม่ได้ให้ที่ป๊อกป๊อกเปิดเข้าไปที่เดิมแล้วโอ้โหนักเตะเลสเตอร์โหม่งออกไปได้นะครับผมไปแล้วแมนยูจะสวนเดนเนเจมแทงให้กับมักซิยาวมักซิยาว ออกมาด้านล่างให้กับอเล็กซิสซานเชสครับผมซานเชสเปิดไปแรดฟอร์ดไม่ถึงครับผมโอ้โห ทดเวลาแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นครับ ยังไงครับคู่นี้ จะเสมอหรือเปล่าแม็กควายหนุนขึ้นมา วานบิซาก้าให้อเล็กซิสอเล็กซิสให้กับมักซิยาวไม่ถึงครับผม โอ้โหหมดเวลานะครับอย่างนี้เรียบร้อยครับ เสมอกันไปนะครับผมสกอร์สมานฉันท์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับเลสเตอร์กับแมนยู เซ็งเลยครับเจาะไม่ได้นะฮะ แหมก็เสมอกันไปนะครับผมแย่จริงๆนะครับก็ทางอาร์เซนอลนะครับผมชนะเซาท์แฮมป์ตันลีดแพ้คาบ้านให้นิวคาสเซิลฟูลแลมแพ้คาบ้านให้สเปอร์เชลซีชนะไบรตันคริสตัลพาเลซเสมอนอริชเวสต์บอมแพ้วิลล่าบอร์นมัธชนะเอเวอร์ตันลิเวอร์พูลชนะเวสต์แฮมและก็แมนซิตี้ชนะเบอร์ลี่นะครับผมส่วนทางจ่าฝูงนะครับผมก็ยังเป็นเลสเตอร์นะครับผมรองมาก็แมนยูนะครับแล้วก็บอร์นมัธอันดับที่สี่กลายเป็นลิเวอร์พูลไปแล้วนะครับผม แล้วนัดต่อไปนะครับผมเราก็จะเปิดบ้านโอลด์แทฟฟอร์ดเจอกับการมาเยือนของฟูลแลมนะครับผม เริ่มเกมครับผมมีหมอกลงนิดหน่อยครับสนามโอลด์แทฟฟอร์ด อ้าวอาดามาตาโอเล่ครับผมได้แล้วแทงมาให้มหาเทพไปเบกอ้าวดูเลยมหาเทพให้กับมัสยาวมัสยาวยิงเรียบร้อยครับผมนำไวให้เกมนี้ เพียงแค่สองนาทีเท่านั้นนะครับผมก็นำแล้วครับนี่อองตัวนี้มันสียาวนี่จุบให้กล้องครับผมลูกนี้อาดามาตาโอเล่นะครับผมแทงให้เวลเบกหลุดเลยครับกองหลังฟูแลมงงนะฮะแล้วเวลเบกจ่ายกลับมาให้ มักซิยาวมักซิยาวแปรด้วยขวานิ่มๆเข้าไปครับผม มักซิยาวแทงให้มหาเทพหลุดอีกแล้วครับผมโอ้โหกองหลังฟูแลมนี่ไม่ได้เรื่องนะฮะจ่ายเข้ากลางตาโอเล่ยิงอ้าวเรียบร้อยครับผม แม่น่าจะเป็นลูกทำเข้าประตูตัวเองนะครับผมของฟูแลม ดูกันดีๆครับมักซิยาวแทงให้เวลเบกครับเวลเบกไปเก็บบอลมาได้นะฮะโชว์ความเป็นมหาเทพมหาเทพจ่ายกลับเข้ามาแล้ว อาดาม่ายิงนะครับผมแล้วผู้เล่นฟูแลมนะครับเอาหัวมาหม่งลูกบอลนะครับเรียบร้อยเลยเข้าประตูตัวเอง เหมือนจะหม่งสกัดนะครับแต่มันทางไม่ดีนะครับแหมเข้าประตูตัวเองไป มหาเทพตัดบอลได้มหาเทพเปิดเข้าไปติดครับผมอาดามาเตาเล่ใช้ความแข็งแกร่งแล้วเปิดรีเลย์เข้าไป อือหือไม่มีใครเข้ามา tap in เลยฮะช้อนทุ่มมาที่ป๊อกบาป๊อกบาให้มาต้ามาต้าให้อาดามาอาดามามาที่ มักซิยาวปั่นโอ้โหเซฟได้ครับผู้รักษาประตู เดียโก้ดาโลดาโลเอาไปชนกับตาเล่ครับผมดาโล มึงล้มเลยไอชิบหายตาเล่มึงมาขวางทำไมครับแล้วมหาเทพเวเบกได้แล้วยิงเรียบร้อยสามประตูต่อศูนย์นะครับผม นี่ มหาเทพนะครับ เอาแล้วอาดามาตาโอเล่ไปครับผมใช้ความเร็วหนีไปอาดามาตาโอเล่เปิดเรื่อยๆเช่นเคยแล้วมหาเทพมาร์คซิยาวสักคนหนึ่งไม่ได้ครับผมโดนเคลียร์ออกไปได้ลูกทุ่มครับ ลูกชอทุ่มมาชายเล็ก ให้ลูกชอลูกชอเปิดด้วยซ้ายมหาเทพเต็มหัวมงโอ้โหผู้รักษาประตูเซฟนะครับผม แล้วจะหมดเวลาครึ่งแรกเลยครับผมครึ่งแรกนะฮะก็ยิงไปสามดอกเบาๆครับสามศูนย์นะฮะ ดาโลตัดบอลได้สวยมหาเทพให้มักซิยาวมักซิยาวรอมหาเทพวิ่งแล้วจ่ายให้มหาเทพเวลเบกครับผมเวลเบกจ่ายตัดเข้ามาซานเชสยิงเรียบร้อย ดูครับผมมักซิยาวรอมหาเทพวิ่งนะครับผมแล้วมหาเทพวิ่ง จ่ายตัดเข้ากลางครับซานเชสยิงเข้าไปเหมือนจะล้มนะฮะแล้วก็ยิงเข้าไปนะครับซานเชสเป็นประตูที่สี่ของแมนยูในนัดนี้นะครับถล่มทลายครับผมอ่าฟูลแลมจะสวนมาครับลองเล่ลองเล่ตัดไปได้แล้วก็แม็กควายเคลียร์ออกไปสวยงามอ้าวมหาเทพได้บอลให้มักซิยาวมักซิยาวให้ให้ที่ซานเชสครับผมซานเชสไปซานเชส โอ้โหคืนหลังมาไกลไปหน่อยครับให้มาต้าไม่มีที่เจาะแล้วครับผมมาต้าให้ป๊อกบาครับ มาต้ายังไง มาต้าให้ที่ลูกชอ ลูกชอเปิดเข้าไปเท้าซ้ายมาเทพไม่ได้โมงแหมเกือบไป แมนยูเก็บบอลได้อีกแล้วครับมักซิยาวซานเชสซานเชสให้มักซิยาวมักซิยาวคืนซานเชสซานเชสปั่นด้วยขวา เรียบร้อย ฮู้ฮู้ ห้าศูนย์ไปแล้วครับซานเชสนะฮะยิงประตูที่สองของตัวเองในนัดนี้ครับผมแหมฟอร์มร้อนแรงจริงๆครับผมหลังจากกลับมาจากการยืมตัว ห้าศูนย์ ไปแล้วครับผมโอ้โห เละเทะครับผมฟูแลมนัดนี้เพิ่งจะเลื่อนชั้นขึ้นมาเท่านั้นเองครับโดนตบหัวทิ่มนะครับผม อ้าวฟูแลมบุกมาบ้างครับจังหวะนี้ฟูแลม ฟูแลมจะเจาะได้หรือเปล่าแล้วยิงอื้อหือเข้ามือเดเคแอร์ง่ายๆครับผม ตบมือให้กับอองโตนี่มักซิยาวครับผมเปลี่ยนตัวไปก่อนนะครับมักซิยาวนั่นนี้ พักนะครับผมนะ ปอกบามาที่กรีนวูดกรีนวูด ให้กับชายเล็กครับผมชายเล็กกระชากไปจะได้แฮตทริกหรือเปล่าชายเล็กชายเล็กไม่โอ้ยไม่ได้ครับ ชายเล็กได้อีกแล้วครับอเล็กซิสแทงให้กรีนวูด เหมือนจะแรงไปนิดนึงแต่กรีนวูดยังได้กรีนวูดคืนที่ชายเล็กชายเล็กให้ที่มาต้ามาต้าปั่นด้วยซ้ายอือหือเข้ามือผู้รักษาประตูครับ กรีนวูดเห็นปอกบาวิ่งแล้วแทงให้ปอกบาครับผมปอกบาลูกนี้ ยิงโอ้โหยิงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผมแดเนียลเจม แดเนียลเจมยังได้บอลจ่ายยัดเข้ากลางมาไม่มีใครเลยครับฟูแลมได้บอลหมดเวลาเลยครับผมก็เกมนี้เปิดบ้านถล่มฟูแลมไป ห้าศูนย์ พูนสวัสดิ์นะครับผมอเล็กซิสนัดนี้ยิงไปสองลูกเลยทีเดียวนะครับก็จบไปครับผมถล่มไป ห้าศูนย์ แล้วมาดูสกอร์ในแต่ละคู่นะครับผม เซาท์แฮมป์ตันเสมอเลสเตอร์นะครับผมลีดแพ้อาร์เซนอลสเปอร์แพ้เชลซีไบรตันเสมอพาเลซนอริชเสมอเวสต์บรอมวิลล่าแพ้บอร์นมัธเอเวอร์ตันแพ้ลิเวอร์พูลนะครับเวสต์แฮมแพ้แมนซิตี้และนิวคาสเซิลแพ้เบิร์นลีย์ครับผมนัดเมื่อกี้นะครับผมเลสเตอร์ทำได้แค่เสมอนะครับเลยทำให้ตกไปอยู่อันดับหกเลยนะครับจากจ่าฝูงนะครับผมอันดับหนึ่งตอนนี้ก็มีแมนยูบอร์นมัธลิเวอร์พูลแล้วก็เชลซีนะครับผมนี่คือ
Okay.
top four นะฮะเอาก็จบกันไปเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ถือว่าฟอร์มค่อนข้างร้อนแรงนะครับแต่นัดแรกนะฮะแหมพลาดท่าไปหน่อยที่ไปเสมอเลสเตอร์ทำได้เพียงเสมอเลสเตอร์นะครับผมนะก็เลยทำให้คะแนนทิ้งห่างเลสเตอร์ไม่ค่อยมากนะผมทิ้งห่างแค่สองแต้มแต่ตอนนี้เลสเตอร์ก็ลงไปอยู่อันดับที่หกเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็มาถล่มฟูแล่ม ห้าศูนย์ นะครับถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะครับฟอร์มการเล่นของเราตอนนี้นะครับแล้วก็ยังไม่เสียประตูในลีกเลยสักประตูเดียวนะครับผมแล้วก็นัดหน้านะครับผมเราจะเจอ ซี เอส เค เอ Moscow ในยูโรปาแล้วก็ไปเยือนสแตมฟอร์ดบริดจ์ของเชลซีนะครับผม ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe Channel Ball JanTaKong ไว้ด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผม สวัสดีครับ